ออกมาหรอเดี๋ยวก็ไปเจอไอ้เออที่แบบนี้
ไม่เห็น สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน เอฟ ซี ช่อง เซียนน้อยคนอีสานทุกคนทุกคนครับ พาไต่เขียดไต่จิ้งหรีดคือเก่ากับนะครับเอาเลย นี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับพี่น้องตัวที่สอง จิ้งหรีด จิ้งหรีดจิ้งหรีด เอาได้บ่ ได้บ่ไปพุ่นละ เบิ่งตามมัน ไปพี่น้อง หายโอ้ยอยู่ในตีน อ่ะได้แล้ว จิ้งหรีดเหมือนเดิมตัวที่สาม ห่วย จับได้ยากได้แท้เนี่ย นี่อีกหนึ่งตัว จิ้งหรีดคุบ ได้บ่พี่น้องว่า ได้เหมือนเดิม นี่เขียด คุบปุ๊บ เห็นมันไหม นี่ เรียบร้อย นี่ เขียด เขียด เขียดเขียดเขียด นี่เอาเห็นบ่ นี่ จิ้งหรีด ได้ เอา สลัดใหญ่บินเอาบัดนี้ คูบ บ่เห็น นี่ บ่เห็นกับตัวไม้ เขียดน้อย น้อยก็น้อยอีหลีอีหลอ โฟกัสดีมาก โตมันโอ้ สำนีก็หูเป็นจิริตน้ำเขาเนาะอือเอา เนี่ย ดาราไง ดาราพระเอกคูบ จีนาย ใส่เห็นบ่ เห็นหรือไม่เห็นคือเก่าล่ะ มันกระดุดไปเรื่อย นี่ เอ้ย สุดยอดมากตัวนี้ เออเออเออเจ็บ นี่ นี่อีกหนึ่งตัว
แม่บอกว่าอยากได้แม่
เขียด หนึ่งตัว
แม่เขียดแม่เขียดแม่เขียด
สามตัวพอเลยพี่น้อง สามตัวมันอยู่ด้วยกัน
เอาอีโหลนสิ
เอาตัวเทิงก่อน นี่
สองตัว
ตัวใต้นี่ ครบ จิ้งหรีดจิกโอ้ยเขียดนี่น้องน้อย จิ้งหรีดพนาวา นี่อีกหนึ่งตัว
สองสาม
โอ้กองสัน
โอ้ย
เหยียบเลย นี่ดู
อ่ะหลุดมือสับ หาเพาะ โน่นนี่ดิ มัน จะแมน
ไม่เขียดตัวไหน ได้ก็มาออกบ้าง
หลายจังหวะนะ
ออกจากโคนโคนนี้จะเป็นยังไง
คูบ คูบเออ คูบ ในปันไดกับคูบเอามัน เอา
พูดมันไปอยู่
เอาเอา สองสอง เออ คูบการคูบ คูบ มาไง ไม่กวาดวิเศษ ใบตาล กวาดหาเขียดหาจิ้งหรีด กวาดไปเรื่อยๆถ้ามันมีมันก็จะโดดด้องขึ้นมา นี่อย่างเช่นตัวนี้ มันโดดขึ้นมาแล้ว เห็นไหม มาจับเลยจับเลย
ไปหาในกองแขน
อืม จะโดดขึ้นมาอีกไหม
เฮ้ย
ผู้ลังกดก็ว่าจะแม่นจับมวนจับง่ายไปแล้วเอ้ยของมันสิมวนของสิง่าย กวาดจนว่าซ่วมสิได้แต่ละตัว กวาดลงไป เต้นขึ้นมาให้ก็จังได้คูบมัน
จับได้แล้ว จับแม่น้องไม่ใหญ่อันนี้
เอาสับสิคูบเต้นนี้ซ้ำ กวาดมันลงไป ร่วมสิได้ไหม แต่ละโต นี่ เนี่ยจิ้งหรีดอีกหนึ่งตัว นี่ อีกหนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัว คุบเลยนะ คุบแล้ว นี่ เหยียดอีโนงทีนี้ เห็นไหม อืม คุบคุบคุบ เอาสิไล่ให้เอา คุบแล้วเลย พี่พี่พี่การการ
ฮะ
นี่ นี่มัน
อะไรวะ
พูดนี่ มัน โดดแล้วโดดแทงแล้ว
มึงโง่นี่มันกำลังขึ้นมา
ไม่เห็น
อืม
ใจอยู่บนไหนนี่
นี่นี่นี่ นั่นนั่นมันดิ้นอยู่นั่น คุบออกมาเลย คุบ
นี่นี่มันอยู่ในที่นี้
เออ
กลางกลางมันไตเต็มเลย
หลี่อยู่ในหูหลุมหูหู
นี่นี่ นี่นี่เห็นไหม
หูขึ้น
เฮ้ย
ไปฟากันขึ้น
นี่มันก็ไม่กิน
คุบเลย
แค่นี้
เออเออเออ
เปล
เอาคุบเลย พี่พี่โดดไปเต็มเต็มอยู่พี่พี่
เว้ย
เอาคุบ
นี่นี่นี่กัน
หนูเห็นลน
การพี่โดดอยู่พี่พี่เอาคุบ
เด็กหนูยิงตาแล้วบัน
คุบเลย เอาลุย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 
เอาจะหาย
ลุย นี่นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่นี่คุบประมาณนะ นี่นั่นเออน่ะคุบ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 
มันโยนไปเลย
คุบคุบพี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วคุบ
ต้นออกมาแล้ว
ไหน พี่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 บ่ทันได้เออไหน อืมอาใส่เลย
เอา
มวน ฮ่า สนุกจังเลยนี่นี่กัน นี่นี่นี่ไปไหมนี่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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วในตีนพี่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  นี่นี่นี่นั่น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 ขึ้นมาแล้ว นี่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 ไปตันเอ้า พี่พี่มันออกมาทางพี่แล้วนี่นี่ได้ไปไหม
แต่ก็เขาก็เล่นแล้ว
เออนั่นละนั่นละพี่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 นั่นนั่นในสายในสายตัวนี้ นี่ นี่ นี่ตัวเหยียบทับมันขี้แตกอยู่นี่ คุบอันเออใช่ เออ โอ้ยเสียแต่คุบตัวเดียวกับเมื่อยล่ะ เอาคุบ คุบ
เว้ย
คุบ เออได้อีก
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ตีนเหยียบแล้วเอาเลย อืมใส่ปะนี่ อืมเอา
เออมันจับมือข่อย
เอาปล่อยทิมเราไปนี่เอาเอาเลียนเลียนคุบคุบคุบ
เออ
คุบพี่ฮอพี่เอาคุบคุบ คุบปึ๊บนั่น เรียบร้อยไหน นั่น นี่นี่ อืม
ไอ้ตัวน้อยตัวใหญ่อะ
แนมมึงในกล้อง เห็นบ่มานี่
เออว่ะเห็น
เห็นเห็นแล้วก็คุบเลย เออ
เฮ้ย
เอาเอาทันมันบ่ เนี่ยสายบ่นี่ ได้คือกัน อยู่วันใดก็ไปเห็นดอกไฟมันเงี่ยงเออ
สองตัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวเอาเทือละตัวก่อน ใส่ถุงเลย ใส่ถุงไว้เอาตัวไม้ป่ะนี่
โอ้โห
พี่พี่พี่มันเต็มมาแล้วนั่น เอา
เฮ้ย
นั่น
ไปเถอะ
เออใส่ เนี่ยโอ้ยด นี่ เอาไปแล้ว
เอ้ย ไปไหน
นี่ดิ เอา จึ๊บ อืมนี่เอาเอาไปแม่
ใครจับเขียดบ่เป็น
ปุ๊บเห็นบ่
อืมอ๋อ
จุ๊บมือ
เออ
กวาด
ได้ นี่ นี่ไง ปังวัง
เออ คอแค่คอแค่อยู่นี่ล่ะกวาดมาไป
ไอ้น้อยน้อยนี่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 
ใส่
นี่ เฮ้ยที่ดูของอะไรอ่ะ
นั่นดิมันไต่ขึ้นมาแล้ว เออคุบเลย
เอ้ย
ใส่ เอา
เว้ย
ปล่อยจิริตอีกแล้วใส่ อยู่ไหน เออ
ขอหา
พี่ ขาลอนเบิดกับน้ำขามัน นี่นี่กันจับให้ได้นี่ อ้วนๆดำๆนี่
นะครับ
นี่นี่นี่มันโดดเลยนี่
เออ ไปบ้านห้องพักเถอะ
พี่ เอาโดดแล้วคูบยัง
เออ มันเจ็บมาหามึงตกใจมึง
เนื้อใส่ เออใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง จิ้งหรีดของแท้ตัวดำปิดปีเลย
กูทัน
คุบคุบคุบ
หายอ่ะ
พี่ขึ้นมาแล้ว มวน มวน
หาย
พี่ เอาโดดหนีแล้วเอาคุบคุบ คุบไปนั่นเอาเอาเอื้อ
นี่โคบไปฮอดอุดรอยู่บ่
เออ
ง่าย
แลนหับจนอุบอืมคุบ
แม่เขียด
มวนครับเทียบแล้วบาดนี้
เขียด
มาแล้ว ไม่ร้ายแล้ว พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ แค่นี้ก่อนพ่อปนแล้วบ๊ายบาย บาย บายอ้วน
บาย